สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ รายเดือนนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็เมย์ทำ Facebook ไม่ใช่ Facebook สิ ไอ จี ใหม่ที่เป็น ไอ จี ในการดูดวงโดยเฉพาะนะคะ สามารถไปติดตามดวงของแต่ละราศีได้ในนั้นนะคะ จะเป็นดวงความรักคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะประจำต้นเดือนกลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวมนะ ต้องย้ำว่าดูแบบภาพรวมนะคะ ไปติดตามแบบขำๆเอาสนุกกันก็ได้ค่ะ ทั้ง Facebook ทั้ง ไอ จี แล้วก็น่าจะมี Twitter ด้วยที่เมย์เพิ่งอัพไปใหม่นะคะ ไปติดตามได้นะคะ อุ้ย <coughs> เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยสำหรับความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงนะพิจิกขาหกถ้วยขึ้นมาใบแรก <laughs> แล้วอยู่ในตำแหน่งอดีตนะ หกถ้วย มีเกณฑ์นะคะ ไม่แน่ใจว่าในอดีตอะมีคนกลับมาหาคุณแล้วหรือยัง แล้วก็เป็นการกลับมาที่ค่อนข้างจะโอเคนะคะ เป็นการกลับมาเป็นการ reunion ที่สามารถพัฒนาเป็น long term relationship ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ เดี๋ยวเมย์ขอดูไพ่ตำแหน่งปัจจุบันก่อนนะคะ ว่าความสัมพันธ์ณปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะคะหกดาบ Queen of Pentacles The Emperor อืม โอเค ดูแล้วสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆคลี่คลายขึ้นนะคะ ค่อยๆคลี่คลายไปทีละเรื่องทีละอย่างนะคะ ด้วยการใช้เวลานะ อ่า เดี๋ยวมาดูก่อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้ของชาวราศีพิจิกนะคะ เก้าดาบ คุณยังมีเรื่องให้กังวลนะคะ เก้าดาบสามเหรียญ The Chariot แม้ว่าสิ่งที่คุณกังวลในเดือนนี้ แม้ว่าคุณไปปรึกษาคนหลายคนนะ ในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าแม้ว่าคุณไม่แน่ใจว่าคุณจะอยู่ต่อหรือคุณจะไปนะคะเพราะอาจจะมีคนกลับเข้ามาหาคุณแบบจู่ๆแบบกระทันหันนะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเข้ามาแบบจู่โจมเลยก็ได้นะคะไพ่ Energy ทั่วไปเป็น Prince of Wands นะคะ มีทั้งคนใหม่คนเก่ากลับเข้ามาของชาวราศีพิจิกนะ <coughs> คุณยังมีความกังวลยังมีความเครียดอยู่ในเดือนนี้นะคะ เพราะเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยมันมีใครบางคนกลับเข้ามา แล้วมันค่อนข้างจะดีแล้วมันค่อนข้างจะแฮปปี้นะคะ <coughs> แต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคือเหมือนสถานการณ์หกดาบคือมันจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะ แต่มันจะต้องใช้เวลาบางท่านถ้าคุณรีบ อาจจะไม่โอเค ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าการกลับมาคราวนี้มันค่อนข้างจะมั่นคง ค่อนข้างจะพัฒนาเป็นอย่างที่เมย์บอกไปมันค่อนข้างจะพัฒนาเป็นแบบ long term relationship ได้นะคะ ไพ่ประจำตัวคุณตรงกลางเนี่ยเป็นไพ่ Queen of Pentacles เป็นไปได้ว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณอาจจะนิ่งขึ้นนะ หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะเงินเข้าเยอะก็ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกในบางท่าน คุณอาจจะรู้สึกมั่นคงในตัวเองนะคะ มั่นคงอาจจะเป็นรู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองมีทุกอย่างในชีวิตนะคะ ทั้งเงินนะคะ ทั้งงาน ทั้งเพื่อน แต่อาจจะเป็นมั่นคงหรือมั่งคั่งในเรื่องของเงินมากกว่านะคะ ช่วงนี้เงินอาจจะดีนะ อันนี้คือแถมแถมมานะคะ ไพ่ The Emperor ขึ้นมา คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษนะคะ หรือชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ <coughs> คือว่า กับคนคนนี้ อาจจะกลับมาทำให้สถานการณ์มันค่อยๆดีขึ้นนะคะ ค่อยๆพัฒนาไป หรือบางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาตินะคะ ต่างชาติต่างภาษาก็ได้ The Emperor ขึ้นมา แล้วก็อย่างที่บอกไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้ แน่นอนค่ะ คุณมีเรื่องให้เครียด คุณไม่รู้จะพาความสัมพันธ์ที่มันไปยังไง แล้วคุณก็อาจจะไม่แน่ใจได้ว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไปจะควรจะพัฒนาต่อดีไหม เป็นไปได้ว่าบางท่านก็อาจจะมีคนใหม่เข้ามา แล้วคุณก็อาจจะชอบเขาด้วยนะคะ ไพ่ Prince of Wands ขึ้นมานะเด็กถือไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันเข้ามา แต่ energy ที่ไม่ได้จากไพ่เนี่ย เป็น energy ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ มากกว่า เป็นไปได้ว่าบางครั้ง นะคะ ในบางครั้ง ในบางท่าน ในบาง กรณีบางสถานการณ์เนี่ย คุณอยากจะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่มากกว่ากลับไปหาสิ่งเก่านะคะ คุณอยากไปแบบไปเจออะไรใหม่ๆ มากกว่าที่จะมาวนกลับมาหาคนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้คุณเครียดนะคะต้องย้ำนะคะว่าเป็นการดูดวงภาพรวม แต่ถ้าถ้าใครรอแฟนเก่าอยู่ รอแฟนเก่าให้แฟนเก่ากลับมาไม่ว่าก็โอเคก็น่าจะสมหวังแล้วนะคะ ในบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎนะ เพราะเป็นไพ่เดชาริออตขึ้นมานะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎ ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรเพิ่มเติมชาวราศีพิจิกคะ ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรเพิ่มเติมชาวราศีพิจิกคะ เก้าเหรียญนะคะ ไพ่เกณฑ์ขึ้นมาเกณฑ์นะคะ ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องการหาเงินมากกว่านะชาวราศีพิจิกในบางท่าน ถ้าคุณโสดอยู่คุณก็อาจจะยังโสดต่อไป เพราะว่าช่วงนี้เป็นไปได้ว่าในบางท่านอาจจะคิดว่าเงินสำคัญกว่าความรักนะคะ คิดว่าความมั่นคงในชีวิตสำคัญกว่าความรักนะ <laughs> ไพ่ใบเดียวเดียวกัน ควีนถือเหรียญ อันนี้ก็ควีนถือเหรียญเหมือนกัน เมย์รู้สึกว่าช่วงนี้คุณอยากให้การเงินตัวเองมั่นคงมากกว่านะคะ ในบางท่านอยากมีชีวิตอนาคตที่มันมั่นคงมากกว่า อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน <coughs> Eight of Swords ชัดเจน <laughs> หนึ่งดาบนะคะ อ่า สิบ สิบเหรียญ แล้วก็ไพ่เดท เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันเป็น long term relationship แล้วก็ได้นะคะ คุณก็ค่อนข้างจะชัดเจนกับคนที่เข้ามาว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่สามารถจริงจังกับคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า ไม่ว่าคุณพร้อมที่จะจัดจะตัดเขาออกไปในทันที แล้วตอนนี้เนี่ยบางท่านนะคะ บางคนอาจจะยังโสด อาจจะยังอยากโสดต่อนะคะ อาจจะยังอยากสร้างความ มั่งคั่งให้กับตัวเอง คือเวลอะ เวลซื้อสร้างความมั่นคงเรื่องเงินให้กับตัวเองก่อนนะคะ ที่จะไปโฟกัสในการสร้างครอบครัวในบางท่านนะ แต่ในบางท่านคุณก็อยากจะสร้างครอบครัวแล้วนะคะ อันนี้คือ <coughs> มันดูแบบภาพรวมนะคะ แต่ energy ที่เมย์ได้รับจริงๆจากไพ่ที่ค่อนข้างจะชัดเนี่ยคือว่าคุณอยากจะตัดเรื่องอื่นในชีวิตออกไปก่อน แล้วอยากไปโฟกัสที่เรื่องเงินก่อน อยากมีเงินก่อน อยากมีอนาคตที่ดีก่อน แล้วอาจจะเป็นการค่อยไปสนใจในเรื่องของความรักนะคะ อ่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ ของชาวราศีพิ <coughs> ชาวราศีพิจิกประจำเดือนมีนาคมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปติดตาม ไอ จี กันด้วยนะคะ กับ Facebook นะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ก็คนที่เข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เหมือนเดิมเนาะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ